โรงเรียนวัดคลองคูณ ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ นางสาวโชติกา อมรธรรมวุฒิ ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 มีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 3. เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนวัดคลองคูณ นายดนัย สุขใจ รายงาน
มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ไทยพระผู้ในถวายใจ พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย ทะทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สู่พระสุธายไพร่ฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทิดไท้ ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมียิ่งใหญ่ ปกครองของไทยโดยธรรม ทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำ เพียรร่วมทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกล ทรงเป็นห่วงสุขทุกข์ประชา หล่อรวมหัวใจและชีวา แด่พระราชาขอภักดีสืบไป
สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทิดไท้ ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทิดไท้ ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดั ขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทิดไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
คือเอกองค์จอมทัพไทย ผู้ทรงพระปรีชาชาญ เป็นมิ่งขวัญเหล่าทหาร ถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติ ด้วยจงรักและภักดี แด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดิน ผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชา ทะสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ น้อมใจกายถวายก้มกราบกราน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ในหลวงรัชกาลที่ 10
เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ น้อมใจกายถวายก้มกราบกราน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ในหลวงรัชกาลที่ 10 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ น้อมใจกายถวายก้มกราบกราน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ